สวัสดีนะคะ พี่น้องที่รับชมอยู่นะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่เราจะเข้ามาพักกายพักใจของเราเพื่อที่จะนมัสการพระเจ้า ให้เรา อธิษฐานกับพระเจ้าในวันนี้ว่า เราจะได้รับกำลังใหม่ เราจะให้จิตวิญญาณ เราจะให้ร่างกายของเรานมัสการพระเจ้าด้วยกัน ในพระธรรมยอห์นบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบสามถึงข้อที่ยี่สิบสี่กล่าวไว้ว่า แต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้ว และบัดนี้ก็ถึงแล้ว คือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริง เพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณ และผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง
เอเมน ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
แผ่นดินร่วมร้องเปรมปรีเราจะเข้ามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน
แผ่นดินร่วมร้องเปรมปรี ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี
พระสิริของพระองค์
พระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
พระองค์ทรงยุติธรรมและพระองค์ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง
พระองค์ทรงยุติธรรม ทรงรอบรู้ในทุกอย่าง พระปัญญาเหนือความเข้าใจ
ฤทธิ์อำนาจของพระองค์
ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
เราจะร้องอีกครั้งว่าแผ่นดินร่วมร้องเปรมปรี
แผ่นดินรวมร้องเปรมปรี ในท สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร แผ่นดินร่วมร้องเพลงปี ในที่สูงนั้นชื่นบาน จักรวาลชื่นชมยินดี พระสิริของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกาเรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา พระสิริของพระองค์ฤทธิ์อำนาจของพระองค์ครอบครองอยู่เหนือโลกา เรายกย่องพระนามของพระองค์ เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร เรายกย่องพระนามพระองค์เราสรรเสริญถึงความยิ่งใหญ่ ไม่มีใครสิ่งใดเท่าเทียมพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์เกรียงไกร
อาเมนเรายกย่องพระนามของพระเจ้าด้วยกัน
Amen. Hallelujah.
เราจะร้องถึงอาโดนายพระเจ้าพระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าแห่งนิจนิรันดร์
พระเจ้าแห่งนิจนิรันดร์ ความลับซ่อนในพระองค์ ทรงอยู่เหนือฟ้าและโลกาพระเจ้าแห่งอิสราเอล
ประทานฤทธาและปัญญา
ประทานฤทธาและปัญญา ทรงเกียรติและทรงเข้มแข็ง ทรงฟังเสียงร้องจากใจเรามาเถิดผู้ทรงมีชัย
ทุกตาจะเห็นพระองค์
ทุกตาจะเห็นพระองค์ปรากฏในท้องนภา อาโดนาย อาโดนาย องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ทุกเขาจะกราบลงอาโดนาย อาโดนาย เป็นพระเจ้าองค์เดียวทุกปากเรียกพระนามอาโดนาย เยรูซาเล็มได้รอคอย ยกเสียงสรรเสริญสูงสุด ประตูวิหารอันงดงามรอการฟื้นฟูกลับมา เราชาวซิโยนจะร้องบารุคฮาบาบาเช อาโดนาย อาโดนาย องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ทุกเขาจะกราบลงอาโดนาย อาโดนาย เป็นพระเจ้าองค์เดียวทุกปากเรียกพระนามอาโดนาย พระเจ้าแห่งนิจนิรันดร์ ความลับซ่อนในพระองค์ ทรงอยู่เหนือฟ้าและโลกาพระเจ้าแห่งอิสราเอล ประทานฤทธาและปัญญา ทรงเกียรติและทรงเข้มแข็ง ทรงฟังเสียงร้องจากใจเรามาเถิดผู้ทรงมีชัย ทุกตาจะเห็นพระองค์ปรากฏในท้ งค์นภา อาโดนาย อาโดนาย องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ทุกเขาจะกราบลงอาโดนาย อาโดนาย เป็นพระเจ้าองค์เดียวทุกปากเรียกพระนามอาโดนาย อาโดนาย องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ทุกเขาจะกราบลงอาโดนาย อาโดนาย เป็นพระเจ้าองค์เดียวทุกปากเรียกพระนามอาโดนาย เป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกาเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกา
ใช่แล้วพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกา
เป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกาเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกา
เราร้องอีกครั้งว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกา
เป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกาเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกา เป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกาเป็นพระเจ้าอยู่เหนือทั่วโลกา อาโดนาย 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 องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ทุกเขาจะกราบลงอาโดนาย อาโดนาย เป็นพระเจ้าองค์เดียวทุกปากเรียกพระนามอาโดนาย อาโดนาย องค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่ทุกเขาจะกราบลงอาโดนาย อาโดนาย เป็นพระเจ้าองค์เดียวทุกปากเรียกพระนามอาโดนาย
อาเมนพระองค์ทรงเป็นจอมเจ้านายพระองค์ทรงยิ่งใหญ่อาเมนฮาเลลูยา
โอ้ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า
เหตุฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายเมื่อพิจารณาถึงพระเมตตาของพระเจ้า ข้าพเจ้าจึงขอให้ท่านทั้งหลายถวายตัวของท่านแด่พระเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต ที่บริสุทธิ์ และที่พระเจ้าทรงพอพระทัย นี่เป็นการนมัสการอย่างแท้จริง
เมื่อเสียงเพลงจางหาย สุดท้ายไม่มีอะไร เหลือเพียงแค่ตัวฉัน เข้ามาเพื่อถวาย ของล้ำค่าที่มี เพื่อเป็นที่โปรดปราน ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกันเพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงคนลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่พระองค์มองลึกในหัวใจ ฉันกลับสู่หัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยหากว่าหลงลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ทรงเป็นจอมราชา ล้ำค่าเกินบรรยาย ไม่มีใครเปรียบปาน แม้ยากไรอ่อนแรง ทุกทุกลมหายใจ ยังเป็นของพระอง
ฉันขอถวายมากกว่าเพลง
ค์ ฉันขอถวายมากกว่าเพลงที่ได้ร้องบรรเลงกันเพราะนั้นพระองค์ไม่ต้องการ ทรงคนลึกภายในจิตใจ ไม่ได้เห็นที่เป็นอยู่พระองค์มองลึกในหัวใจ ฉันกลับสู่หัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยหากว่าหลงลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูฉันกลับสู่หัวใจแห่งการนมัสการหมดดวง ใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยหากว่าหลงลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ฉันกลับสู่หัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยหากว่าหลงลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู ฉันกลับสู่หัวใจแห่งการนมัสการหมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซูขอทรงอภัยหากว่าหลงลืมพระองค์หมดดวงใจให้พระองค์หมดใจให้เพียงพระเยซู
ข้าแต่พระเจ้า ในวันนี้เรารู้แล้วว่าพระเจ้า ทรงเป็นหัวใจเดียวแห่งการนมัสการพระองค์และเราเชื่อว่าในวันนี้ เรารู้ แล้วว่าพระองค์ทรงสำคัญและพระองค์ ให้ชีวิตของเรานมัสการพระองค์ อาเมน เราสรรเสริญพระองค์